โอ้ย
บ่ ขึ้นเลย
ป๊าดพี่น้องโอ
เทียน้
ย
ว่าแต่เทียน
โอ้ย ละโงกเหลืองครับ
เรียงเลยพี่
ป๊า ด พี่น้อง
โอ้ยบ่คือบ่ฝันพี่ โอ้ย
โอ้ยหมาน
โอ้ยถึงเจ้าถึงนี่
โอ้ยพี่ โอ้
นี่
ยปุ่น ปุ่น ไปไหนอีก
นี่
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยสั่นหมดเลย
หมาน
ว่าแต่เทียนตั้งพี่
อุ้ยไปปุ่นอีก
เดี๋ยวว่าจะบอกว่าข่อยนี่
โอ้ย ป๊าดพี่น้อง ป๊าดหมานเสย หมานเสยเตยเว้ย
สวยสวยเลย พี่น้องว่าแต่มีซ้ำนั่นไข่เต็มเลยปุ้ยไปพุ่นอุ้ยหมูนี่ เฮ้ยบักย่างใหญ่บักย่างใหญ่ถึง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 
อุ้ยพี่น้องแม่ปู
ละโงกเหลืองยักษ์
ป๊าด
นี่จำเห็นละโงกขาวดงเลย
แม่น
อุ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ มื้อนี้กรรณิกา ชาแนลกับผ้าของของปลาคือเก่าเลยเนาะค่ะ กัดเก่าไม้เดิมของเฮาค่ะอยู่ บ้านหยังเกาะ บ้านธาตุ
ตำบลเบิด
ตำบลมันโมเมนต์ตำบลเบิด
โอ้ยตำบลอะไร
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ตำบลหยัง
อาจสิเป็นตำบลถาดมั้ง
บ่เออ
ค่ะ กะตามบุญตามส้มกันค่ะว่าเฮาสิมานซำใดเนาะพี่น้องกะ มาเบิ่งมื้อนี้มากะ มีรถหลายคันอยู่ ก็มีผู้เพิ่นมาไต่น้ำแน่
ครับสวัสดีครับ
เฮาสิมานคือเก่าบ่กะรอเบิ่งค่ะ
เฮียน
ไป
เขามากะเห็นห้อยบนซุ้มไฟแล้วล่ะ สุมือบ่เห็นครับพี่น้อง อาชิมานบ่ เฮ้ยพี่ โอ้ยงวกไปเห็นพอดีครับเห็ดหลักโงกครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานครับโอ้ย
มีดก็บ่ได้มาเด้อนี่
มีดกระหลงครับพี่น้อง
จักได้เอาออกจากตะแกรงรถปานนี้ก็บ่ได้ซ้ำ
ละโงกเหลืองครับ
แล้วขาออกไฟค่อย ไปหาเอา ค่ะดอกแรกแหกมัน
เอาเสียมแล้วตัดขา มิติใหม่ ของการตัดขาเห็ดครับเอาเสียมตัดขูดเอา
นั่นแหละ
เห็ดจะได้ครับพี่น้องมันหลงมันลืมเนาะ ตื่นเด็กโลกเสาสุมือครับพี่น้อง ไป
มัน
หมานเด้อ
First, enter your PIN to unlock the
เห็ดกอค่ะยังพอมีให้เห็นอยู่เนาะ
เมียน
ถ้าเบิ่งสิมีหลายปานใดเมื่อวานบ่ค่อยเห็นปานใดเด้ มาแล้วเห็ดไข่ของเรา
พระเอกเลยครับเมื่อวาน
แม่นจ้ะ
ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้หมานหมานหลุดกันเงี้ยวๆครับ
กอค่ะ โอ้ยมื้อนี้เห็ดเบื่อหลายคัก เนี่ยไปว่าแต่อัน
จงไว้แต่เฮ็ดเบื่อบ่
เห็ดอันกิน
เฮ็ดหยังกิน
แต่เห็ดปวก มาแล้วเห็ดไข่ดาวกระจายเรา
เป็นหมู่บ่มื้อนี้ เรื่องพ่อนี่แหละครับ ดูดีก่อนพี่น้อง ละงาคือละโงก
คือสิแม่นละโงกขาว
แม่นบ่
แม่นนั่นดิ
อุ้ย ขาใหญ่ นี่ เอาละครับอีกสอง จุ่มนี่3ดอกครับ เก็บมาแล้วดอกนึง เดี๋ยว
ปลาอ้วนคักเด้อ ดอกใดบ่เห็นก็ เฒ่า
เข้ามาลึกๆเนี่ยก็พอ เนี่ยแหละครับพี่น้อง
เห็นอยู่แต่สิบ่เห็น อุ๊ย มีตุ่มอยู่แบบ
ไหน นั่นดิ
เดี๋ยวจะออกมา เห็นขายังขา
เห็นแล้ว อุ้ยขา
ขาอวบขาอ้วนดี
ยังไงเลยครับ แข็งดีอยู่ มาทานมาทาน
ฝนบ่ตกบ่เป็นหยังดอก
แม่น
งามค่ะ ตั้งลงไปนะ
มื้อนี้ มื้อนี้มาบ้านแล้วเนาะ จุ่มบ่ค่อยเห็นปานใดครับพี่น้อง มีอีกดอกหนึงครับ นี่ครับ
งาม
สวย มันนี่ผุเลยครับ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
แม่น
อาจสิบ่อันนี้ปานใดแต่เสียมบ่เป็นหยังดอกค่ะหันแต่มาน
จักดอก เฮ้ยขอเป็นหมู่สีไข่แน่พี่น้อง
อือ
สามดอกครับ
ทางนี้ขาติดเตี้ย
ดินเริ่มแห้งแล้ว
แม่นจ้ะ
แตะกล่องให้
โอ้โอ้
โอเค ขาใหญ่ ขาอ้วนคักเลย
ดอกหนาดิ
มื้อนี้เฮาก็เข้าลึกกว่าเก่าครับพี่น้อง
ย่างก็จะถีบล่ะค่ะ ตัวนี้ต้องย่างทั่วป่าเฮ็ดลักษณะ
แม่น ย่างไก่รถไก่ทางบ่ได้ครับ
ไปย่างเขา
อันได้จุ่มหนึ่งแม่นบ่
แม่นเฮ็ดขาว
แม่นบ่
อุ้ยข่อยเลี้ยวเห็นดอก
เออแม่น
คือสิ
ข้างต้อไม้เลย
คือสิบ่แม่นเฮ็ดเบื่อดอกเนาะ
บ่
อุ้ย
นี่ครับ
นี่
เสียหมันบ่มื้อนี้
แม่น
แม่นอยู่แม่นอยู่
เห็นมาแต่ไกล
แม่นอยู่
เห็นบ่ แค่ขาว มีขาบ่ทางนั้น
นี่เห็นบ่มีขาบ่มีดอกดอก
เห็นดีอยู่ดอกเนาะเอาเลยเนาะ
เอาเลย
อย่ามันหากอใหม่มันหลายอู้
เห็ดละโงกครับพี่น้อง
ขอไข่
ขอไข่อีกแล้ว
สองไข่พุ่นเด้
ขอไข่อีกแล้วครับ
ไข่ห่าน ไข่เป็ดนี่ <laughs> ถ้าเบิ่งละโงกหยังเดี๋ยวค่อยสนสูตรทีหลัง
ขาวแท้ ขาวแท้ผมว่า ยิกยิกยิกนะขาว
ขาว คันสวดๆจังซี่นี่แม่นเด้ละโงก
แม่นคันเฮ็ดละงากนี่
บุบตะบิบ
แกะเทื่อสิฮอดใส่ในเพิ่นเพิ่นหนาครับ
ยัง
มีหยังอีก โอ้ย
เลย
ปาดพี่น้อง โอ้ย
ปาดแต่เทียน
โอ้ย ละโงกเหลืองครับ
เลี้ยง
ปาด นี่พี่น้อง
โอ้ยบ่คือบ่ฝัน
โอ้ย
ไปหัวปุ่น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 
โอ้ยเลี้ยง
พี่พี่
โอ้โอ้ยหมาน
โอ้ยถึงเจ้าถึงนี่
โอ้ยพี่ โอ้ยปุ่นปุ่น ไปไหนอีก
นี่
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยสั่นเหมือนเลย
มัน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 
ปเทียนตั้งพี่
อุ้ยไปพุ่นอีก
เดี๋ยวว่าจะบอกว่าข่อยนี่ นี
พี่น้อง
่
ปาดหมันเสยหมันเสยเตยเว้ย
เสยเตยเว้ยปาดพี่น้องว่าแต่มีซ้ำนั่นไข่เต็มเลยปุ้ยไปพุ่นอุ้ยหมูนี่ เฮ้ยบักย่างใหญ่บักย่างใหญ่ถึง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 
ปูนพี่น้องแม่ปูนั่ง
เผาเผาเผาไข่เหล็ก
องเดียว ไปจะค่อยไปปอก
แม่นจ้ะนี่เหรอเด้อ
นึงแล้ว
สอง สาม ถ้าเบิ่งสิหมู่ใหญ่ส่ำใดบ้านเฮาบ่เคยได้หมู่ใหญ่ปานนี้
แม่น เป็นหยังล่ะ
หงายท้อง
สามเลย นับสวยกันพี่น้องหมู่นี่
สี่แล้วเด้อ
โอ้ย
สองอ่อนโห
เรียงเลย
ตั้งตั้งตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งไป ให้มันมีศีลเพิ่นว่า สาธุแท้ บ่บาท
จังกูหมู่วัดเลย อุ้ย กอดน้องแน่นๆสองแขนอายบ่ว่าง
โอ้ยอย่าเว้า
อุ้ย
มากรองพี่ไอ้พ่อใหญ่นี่ บ้านแทงเฮ็ดปวกเลยข่อย
เสียมันเฮ็ดละโงก
แน่ๆๆ พุ่น
เหลืออีกพี่
ไป
มา
เจอของจริงเจอของแท้
นั่นมักลองพี่คือกัน
เอาข่อยเจอของจริง
อุ้ยว่าแต่เขา ไปแม่โปเพิ่น แม่โปเก็บสุดท้ายครับ มึงพี่น้อง
อุ้ยนี่ดอกปู
หัวแหลกเลย
ใหญ่แฮง
อุ้ย
อุ้ยสองกระปั่นเลย
ปัดเลยทุก เอาพี่น้อง นับมึง
สาม
อุ้ยหมูเดียว เสร็จขี้ดินออกก่อน ตัวใดล่ะนั่น นับออกเสียงได้ติล่ะ มึง
เนี่ยเห็นล่ะ
เออ
โอ้ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตัวนี้บ่เกี่ยว15 16 17 18 19 20 21 ดอกโอ้
โอ ยห้มูใหญ่ครับ21บ้านเฮาสุดๆแม่น
<coughs> ถือว่าใหญ่
ไปลูบดินออกจากหน่อยไปต่อครับพี่น้อง
โอ้ย มันๆจ้ะ
ไป ของเห็ดระโงกนะจ๊ะวันนี้ พูดใครหนึ่งคางต้นใหม่
เห็นแล้ว อันนี้คือซีเมนต์เห็ดระโงกขาวค่ะ
แม่น
ไข่ใหญ่ค่ะ เรา มาพี่
ปกติระโงกขาวได้หมู่ใหญ่กว่า
แม่นบ่ระโงกเหลืองว่าหมู่ใหญ่เออ
แม่นบ่ ก็เลยบ่ปกติ
เราก็เคยได้ระโงกเหลืองปกติกันใหญ่
<laughs> มาอยู่พี่เอง แม่โป
อันนี้สีเหลืองนะจ๊ะ
แน่สีเหลืองนะ
แม่โปเด้อบาดนี้เด้อ
แม่โปเด้อบานพี่น้อง
ลูกโปอยู่ไสล่ะ
อุ้ยเอา
ทางนั้นมันจะเป็นสีขาว
เนาะ
ข้อยบ่ได้แกะเบิ่ง
แกะมึงแล้วหาสีเหลือง
อู้ยบักนี่ลุกแล้วแค่อันใหญ่ๆองหนึ่งระโงกเหลือง
อีหลี แม่น
นะคะ นี่
ระโงกเหลือง
เหลืองหากแต่เพิ่นใหญ่เห็นใหญ่ๆเพิ่นว่าแต่ระโงกขาว
เนาะ
หาหมู่เด้อ
หาหมูเด้อไป พี่น้อง อีผัวเห็ดระโงกยักษ์อีกแล้วพี่น้อง เอ๊ะสับแขนเลย กติกาอยู่ซ้าย บ่าวแน่ มีหอดไข่ มา เป็นไดเป็นไดเหยียบไข่ได้นั่น
เฮ้ยใคร
นั่นไข่อยู่ต้นนานั่น
เฮ้ยใคร
นี่ พี่ เอาเก็บมาก่อน
อันนี้ใคร
อันนั้นไข่
อุ้ย
อู้
อุ้ย
อู้
อุ้ยหมานหมานพี่น้อง
มาเมืองดอกพี่บัดนี้ อีปัว อ
อ๋อี ระโงกเหลืองยักษ์
ปาด
นี่ซ้ำเห็ดระโงกขาวดงเลย
เมียน
อุ้ย
อู้
เกือบ
สุด
ซ้ำกับปั้น
ๆอู้เสียหมาน เด็กงัดเฮ็ดละโงกเลยบัดนี้
โอ้
<laughs> อุ้ย
โอ้ ปาด
เอาจะคอยไปลูบออกเสียมบ่คือมีดเด้ปาด มึง
เห็นบ่ล่ะ
เฮ้ย
นี่
ใหญ่ใหญ่อีหลีบรรดาเฮ็ดละโงกมื้อนี้ สุดๆแล้วครับมื้อนี้หมานแฮงหมานเฮ็ดละโงกถือว่าหมานแล้วพี่น้อง
ฮัลโหลฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ยังไม่ดัง
ดังแล้ว พอที่แหลกตกใจเลย พอใครได้ที่แหลกงวกสายเบิ่งอีพอเอ้ย
ครับ
ลมทั้งยืน
ปลูกไฟบานเฮา
ให้กระผา
สองดอก โอ้ของบ่ได้เนาะ
ไข่อีกครับไข่เดียว
ไข่เห็ดละโงก
เดี๋ยวบ่เป็นหมู่เนาะ
โงกยัง
หกเหลือง
ขาว
ขาวบ่
เขาลักษณะอันสีขาว
เห็ดไข่กับพอห่างเด้อบาดว่าพอแต่ละโงก
อันส่วนนี้ได้ยางมาเก็บเห็ดไข่เมื่อวานได้หลายๆเอาเอียงบัง ผัดมาทางผัดมามื้อนี้ผัดเห็นแต่เห็ดละโงกโอ้ยตัว เนาะ
เนี่ย
สะส่วนหลาย
ย่างมาจังไดมื้อวานนี่ อุ้ยบ้านเมิดพี่น้อง
เห็ดละโงกขาวบาน
อุ้ย
นี่จะดอกใหญ่ๆ ป๊าด โอ้ยของแท้
มีอีกบ่
นี่ก็พออยู่พุ่นเออ
นะ อุ้ย โอ้ยเนาะ
กลับมา จนบาน
มาส่องจังไดบ่เห็น <laughs> เห็ดไข่มื้อนี้ห่างแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่หากแต่บ่เป็นหมู่
งาคือละโงก
เบาอยู่ เฮ็ดละโงกคือจังเริ่มออกเนาะ
แม่น เก็บได้มือสองนี่ล่ะ
เมื่อวานได้บ่หลาย ขาว เห็ดไข่ขาว
อี
สวยงาม เห็ดไข่จ้ะ คันดวงดีก็สิได้เห็ดไข่หลาย เนาะ
แม่น
ไข่ตุ้มค่ะ
ลูกเจี๊ยบก็มี
ไม่เอาหรอก <laughs> เจ็บเกิน หัวแดงติ
แดง สองนะ คือดอกเดียว
ดอกเดียว
เห็ดกอครับ ขายาวคักเลยดอกนี้
อู้ โพดโพ โพดโพขา
โผมองละไข่เถอะเนาะ เหลืองวะ หาหวยหารถครับพี่น้อง ฮะ หลังแหละ
เห็ดกอ
บ่
ดอกนี้งาม ก็ได้แต่รุ่นนี้นะพี่น้องไว้
แซ่บ
หวานกรุบกรุบ เพื่อเป็นรสชาติจะได้มันก็กรุบกรุบกรอบกรอบแล้วค่ะ
แม่น
<laughs> จักสิว่ารสชาติจะได้เนาะ
ทางอวยทางปีก็สิเป็นเห็ดกอเห็ดหลังแหล่เนาะ เห็ดไข่ก็สิห่างๆครับพี่น้อง มื้อนี้เห็ดไข่ยุบครับ เห็ดละโงกมาแทนมื้อนี้ สาวกรรณิกาพ้อเห็ดปวกไฟบ่จักดอก
ออกไฟปลานี่ก็สิออกที่ละดอกสองดอก
แม่นห้อยเพิ่นเอาไปแล้ว
ห้อยงัดงัดงัดมาก
งัดไปประมาณ2ดอก
สาม อันนี้งัดสาม
<laughs>
แต่ดอกโอ้ยเป็นตางาม้เนาะ
อุ ยมึง อุ้ย
ขาเบี้ยวโอ้ยขาเพิ่น
งามได้ครับนี่
งามค่ะอวบคักกระเพาะเป็นหมูนี่หลายเฮ็ดกอชมพู่สาวกรรณิกา
มามองเพิ่นเลยดิ
น่ารัก
หน้าเล่
จักหมู่เขาย่างไปส่วนใดเนาะคือมีดอะไรหักแต่ก็เห็นโหลดอยู่เด้อค่ะ
<laughs> แม่น บอกอิหยังเป็นจังซี่
เห็ดปวกไฟ
นะ
มันเหลือแต่ขา
<laughs> อู้ขาใหญ่เลยดิ
เอาคว
เลิกๆเลิกๆ เออ นี่กินแต่ขามัน
ามหวาน
อุ้ย
โอ้ขาดละละอาย
ผู้ใดจังยางมาพอ
มันแน่น
บ่อีบขา
ไผเขาสิสังเกตเนาะเขาก็ว่าแต่
อุ้ยขา อุ
ขาเพิ่นสวบ <laughs> ป้านี่ขาเพิ่นสวบอันนี้เนาะหากใหม่มันหลายคือใดบุนี่
้ ย เห็ดปวกอู้เห็ดปวกงอน
<laughs> เป็นไรอ่ะ
ไข่ ไม่รู้ <laughs> ดอกนี้งามๆเลย
น่าได้ ไฮโซ
ไม่สวยแต่เราใจ
เห็ดไข่
เกือบมาบ่ทันหายไปครึ่งหนึ่ง
ดอกนึงค่ะ
เกือบมาบ่ทันเนาะ
ไข่
<laughs> มาโซนเห็ดไข่มึง ที่พอจากดอกเข้ามากับพอ3ดอกแล้วครับ
ก็ เห็ดไข่ถือว่าบ่มีก็ได้เก็บดีไงอยู่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า
แอน
เป็นหมู่เขาก็หา ดอกงาม
3 ดอกผู้ใดมองนี่นอกนั้นกินหมด
แม่นจ้ะ อันนี้งามกว่าหมู่
งามอยู่ดอกเดียว <laughs> มึงครับเหลือแต่ขา
ตัวนี้เขาก็เก็บขาไปปนค่ะขาแข็ง
พูด
ตัวคนจะอีหยังกินบ่จัก
หอยถาก
หอยถาก ป๊าดดอกนี้สวยดาวกระจายหุ้ยงามเนาะ
งามปะ
ป้าดอกใหม่เลย <laughs> มาพี่
เขาเอื่นว่างามโดยธรรมชาติ นี
สวยแบบธรรมชาติ
่ เนียน
กล่องมั่วบ่เฮ้ย
บ่
นะ
ตาตัวที่มัว
แม่นบ่ กลมกลมเงยกลมเงยหลายบ่ กล่องเฮ็ดโห
ลงของขาวครับ
ขาบ่ดีเด้อนี่ แต่ดู โอ้ย เจ้าของเพิ่น พอแล้วแบ่งกันกำลังบ้านใหม่เนาะ
แม่น
ว่านยางบ่พอ
ใครอยู่ครับ งามขึ้นมาเนี่ยครับดอกนี้
ดูคือเหลือม
โอ้ตูมใหญ่ๆเลยครับ
ช่วงหลังๆก็จะเป็นเห็ดไข่นี่ค่ะ
นี่
กำลังตัว
ได้บ่
ตัวนี้คือ
เอาไว้ซะโลมล่ะ <laughs> โอ้ย
มันบ่แข็งคือของกินอยู่ป่าฝุ่นเด้ป่าฝุ่นมันแข็ง ไปอยู่ดอนฝุ่นเนาะความหลายผักอะผู้ แต่ว่า
ป่ามีหลายผักหลายทางหลายสนครับพี่น้องย่างทั่วเลย
ส่วนพุ่นนะมันกินแข็ง
มื้อนี้
หมายถึงปลานั่นมันกินขามันยังแข็งอยู่กินใบมันไปน่ะน่ะ แต่ตัวนี้เป็นเถาเนาะ
กล่องก็อยู่เต็มมันเลยเนาะ เฮ็ดก็อยู่หม่องหนึงตามแต่กล่อง
ตัวนึงค่ะ
มาทางไหนมาอู้สองตัวเฮ้ย โอ้มาแต่ไสอีกเนาะ
ก็ยังวะ
<laughs>
เห็นกันกับเฮาด้วย อันนี้เฮากะ เต็มตาแล้วล่ะพี่น้อง บ่ของกินมาแล้วมีแต่สิเอาไปป่นเท่านั้นนี่
เนาะ เหลือหน่อย <laughs> เหลือแต่ขากระดอกขางหนึ่ง
พี่น้องโอ้ย
บังมีดดีเนาะ
เห็นแต่ขา
มึง
เห็นใบใหม่พุ่มๆตอนแรกยังไปบ่เห็นเลย ถอยกลับมาจังเห็นมาพี่ดอกพี่ เหี่ยงกันมาเลย สีดอก
ได้
นี่
บ่ล่ะเอาดอกดีๆก่อน ตอนนี้เหลือแต่ขาอีกล่ะ
โอ้ย
ละ
เบิ่งขาใหญ่ขนาด
อู้
เอาเก็บไว้ในดอกนะคอยมุดเขายาก
นี่นะ อุ้ย
แต่ขาคนเอา
ได้บ่มันเหี่ยวแล้วบ่ได้
ขาเหี่ยวนะ
แมน โลม งามอยู่ครับ เดี๋ยวคือบ่เก็บพอเถื่อ
<laughs>
โอ้ยเกือกเอ้ย
เก็บไหม ของใหม่ของอะไรอยู่
อายก็รอเนาะ เหอะหลายครับพี่น้อง ดุดดุดดุด เอาได้แต่แขน สีเมื่อเฮือนแห่งแต่เห็นครับพี่น้อง สีเมื่ออะไรได้นี่
เว้ยก็แห้งแต่พอ
แมน
แน่
ยังอ่ะ
ว่าสิแท่งหัก
เห็ดเบื่อครับพี่น้อง กันเห็ดปวกออกจังซี่นะเนาะอุ้ยคักเลย เห็ดเบื่อครับเห็ดเบื่อ นะครับมาเบิ่งความหมานของเฮา เหลืองๆหยังบ่แม่นหยังเด้อพ่อพี่น้อง เหลืองเขียวปะทะกันครับมื้อนี้ โอ้ยว่าแต่สิบ่หมานเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ยังหมานอยู่
เก็บไปมาได้หลายเติบ
เมืองเห็ดละโงกเห็ดละโงกก็ได้หลายทั้งไข่ทั้ง จุ่มครับ กลับเพื่อนแล้วเด้อพี่น้องมา เอ้ย
สิเอาไข่มันไว้ใส่ไว้นี่แหละ
เอามือออกเนี่ย
เดี๋ยวกันดี
เออนะ
เห็ดบ่แล้วเนาะ
โอ้ยพี่น้อง เอาไข่ไปถอดบ่นี่ ตัวนี้กุนเชียงได้นี่
มัน
หมานครับพี่น้อง สุดๆอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิมาตามล่าหาเห็ดไข่ได้ฮอดเห็ดละโงกครับพี่น้อง
ขอเห็ดละโงกหมู่ใหญ่ค่ะ
แม่น
ตัวนี้เสือ
แม่นเฮาใส่ขวดไว้แล้ว หลายเติบสิไปใส่ต้นยางนาครับพี่น้อง ไว้เก็บ
ลังหาได้เก็บในสวนในหัว
แม่น สิพาพี่น้องเมือเฮือนแล้วครับบัดนี้ งามเนาะ ไปครับ โจมโจม ยิ้มเนี่ยยี แขวขาวเนาะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไข่เห็ดละโงกกับส่วนหลายก็เป็นเห็ดละโงกเหลืองเด้อค่ะ แกะเบิ่งละ มันๆเลยมื้อนี้สุดยอด
ยอด
ว่าแต่สิบ่หมาน
แม่นไปครับ
เห็ดไข่ก็ว่าแต่สิบ่ได้ก็ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ ส่องใหญ่ๆแน่ <laughs> โอ้ส่องน้อยๆ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ